สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูฟ้าคนเดิมมาอีกแล้วค่ะ กับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะยังอยู่กันเรื่องเดิมเลยก็คือเรื่องของประโยคค่ะ อ้าว ประโยคคืออะไรคะ ประโยคคือการนำคำมาเรียงต่อกันแล้วก็มีความหมายใช่ไหมคะ เรายังอยู่ในเรื่องประโยคเหมือนเดิม แต่จะมีความรู้เพิ่มจากอาทิตย์ที่แล้วเป็นยังไงนะ ไปดูกันเลยค่ะ อ้าว ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องประโยคนะคะ เรามาอ่านคำกันก่อน คำแรก อ่า เออ คนใส่ถุงมือสีเหลืองเขากำลังทำอะไรกันเอ่ย กำลังล้างใช่ไหมคะ อ้าว สะกดคำว่าล้างค่ะ ลอ อางอ ล้าง ล้างไม้โท ล้าง คำตรงกลาง คำตรงกลาง โอ๊ย สกปรกมากเลย มันคืออะไรเอ่ย จานข้าวที่เราทานเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ล้างใช่ไหมคะ สะกดคำว่าจานค่ะ จอ อานอ จานค่ะ คำต่อไป อ้าว ผู้ชายคนนั้นแข็งแรงจังเลย กำลังยกเด็กสองคน เล่นกับเด็กแบบนี้เขาต้องเป็นพ่อแน่เลยใช่ไหมคะ สะกดค่ะ คำว่า พ่อ พอ อ พอ พอเอก พ่อ เอาละค่ะ เรารู้จักคำศัพท์สามคำแล้ว เรามาอ่านแบบไม่สะกดกันดูสิ คำแรก ล้าง คำตรงกลาง จาน แล้วคำสุดท้าย พ่อ คราวนี้คุณครูฟ้าอยากเอาคำสามคำนี้มาแต่งเป็นประโยคค่ะ เอาแบบนี้เลย เรียงแบบไม่ต้องสลับกันเลย ล้างจานพ่อ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ล้างจานพ่อ คุณครูฟ้าไม่เข้าใจเลย ล้างจานพ่อแปลว่าอะไร ล้างจานที่พ่อกินข้าวไว้หรือเปล่า ไม่ใช่แน่เลย เอาสลับสลับ คุณครูฟ้าอยากให้สามคำนี้มาเรียงกันแล้วก็ได้ประโยคที่ฟังแล้วรู้เรื่อง เอาสลับค่ะ ครูฟ้าสลับที่ให้ อ่า เอาสลับแล้ว เอาคำที่หนึ่งยังเป็นคำว่าล้างเหมือนเดิม ส่วนคำตรงกลาง พ่อ พ่อมาอยู่ตรงกลางแล้ว สุดท้ายคำข้างหลัง จาน เอาสามคำนี้มาเรียงเป็นประโยค ล้างพ่อจาน ล้างพ่อจาน ล้างพ่อจานแปลว่าอะไรคะ ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว ล้างพ่อจาน โอ้ยังไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์ อ้าว เปลี่ยนครูฟ้าสลับที่อีกค่ะ อ้าวสีแดงคราวนี้สีแดงอ้าวคุณพ่อมาอยู่ข้างหน้าแล้ว พ่อ แล้วตรงกลางเป็นคำว่าล้าง แล้วสุดท้ายเป็นคำว่าจานลองเรียงดูสิคะ พ่อ ล้างจานเด็กๆรู้เรื่องไหมคะ พ่อล้างจานอ่า เห็นไหมคะพอเราเอาคำมาเรียงให้ถูกต้องเราก็จะได้คำที่เป็นประโยคที่มีความหมาย พ่อ ล้างจานอ่ารู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ไปดูตัวอย่างต่อไปอีกดีกว่า อ่ามีภาพคุณแม่แน่เลยคุณแม่กับคุณลูกเขาทำอะไรกันคะ ตากผ้าหรือเปล่าอ่าครูฟ้ามีคำศัพท์มาให้ข้างบนมอแอแม่ แม่เอกแม่อ่าคำนี้เจอบ่อยเลยคำว่าแม่ คำต่อไปคำข้างล่างคำที่เท้าตอเต่าสระอากอไก่ ตอ อากอตากอ่า ตากคำว่าตากตากแปลว่าอะไรนะตากผ้าใช่ไหมคะ คำสุดท้ายที่ใต้ดวงอาทิตย์ ผอพึ่งเด็กๆสะกดให้ถูกต้องนะคะออกเสียงให้ถูกต้องผอ อาผา ผาโทผ้า อ่าคำว่าผ้ามีคำว่า ผ้า คำว่าแม่คำว่าตากเอาคราวนี้คุณครูฟ้าอยากให้เด็กๆเอาสามคำนี้มาเรียงกันให้เป็นประโยคค่ะ ไปเลยครูฟ้าจะเริ่มเรียงแล้วนะคะ อ่าสีเหลือง อ่าครูฟ้าเอาคำว่าผ้ามาอยู่ข้างหน้า แล้วเอาคำว่าตากเมื่อกี้มาอยู่ตรงกลางและเอาคำว่าแม่ไปอยู่ข้างหลังรวมกันเป็น ผ้า ตากแม่ ฮะ ผ้า ไปตากคุณแม่ ผ้าตากแม่เด็กๆฟังรู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะผ้าตากแม่แปลว่าอะไรเอ่ยผ้าไปตากแม่ ไม่รู้เรื่องอีกแล้วแสดงว่าเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ผิดข้อนี้เปลี่ยนค่ะ สลับที่กันเอาสีเขียวคุณครูฟ้าเอาคำว่าแม่มาอยู่ตรงกลางเอาคำ เอาขอโทษค่ะเอาคำว่าแม่ไปอยู่ข้างหน้าแล้วคำว่าตากอยู่ตรงกลางแล้วคำว่าผ้า อยู่ข้างหลังเรามาอ่านเรียงกันดูสิ แม่ ตากผ้า ว้าว รู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ แม่ตากผ้า โอเค แสดงว่าข้อนี้เป็นคำตอบเป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ แม่ตากผ้า ว้า เก่งจังเลย เอาค่ะ ไปอีกข้อหนึ่ง อ้าว วันนี้มีสามตัวเลือกเลย ดูภาพกันก่อน เออ คุณแม่อีกแล้ว น่าจะเป็นคุณแม่กำลังสอนการบ้านนักเรียนอยู่แน่เลยค่ะ อ่า คุณแม่กำลังสอนการบ้าน อ้าว คุณครูฟ้าแต่งประโยคคราวนี้เด็กๆต้องช่วยครูฟ้าดูนะคะ แต่งประโยคข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งอ่านว่า แม่การบ้านสอน ข้อหนึ่ง แม่การบ้านสอนถูกต้องไหมคะ แม่การบ้านสอน ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยค่ะ แสดงว่าข้อนี้ผิด ไม่ถูกต้อง ไปดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ แม่สอนการบ้าน อ่า แม่สอนการบ้าน แสดงว่าคุณแม่กำลังสอนการบ้าน ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง คุณครูฟ้าว่าข้อที่สองถูกต้อง อ่า แต่ยังไม่หมดค่ะ ยังมีข้อที่สามอยู่ ข้อที่สามอ่านว่า การบ้านสอนแม่ การบ้านสอนแม่ถูกต้องไหมคะนักเรียน ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ไม่ถูกต้อง คุณครูฟ้าว่าไม่ถูกต้องไม่รู้เรื่อง การบ้านสอนแม่ ไม่ถูกต้องค่ะ อ้าว ครูฟ้าจะอ่านใหม่นะคะ ข้อที่หนึ่ง แม่ การบ้านสอน ข้อที่สอง แม่สอนการบ้าน ข้อที่สาม การบ้านสอนแม่ เด็กๆตอบข้อไหนกันเอ่ย คุณครูฟ้าตอบข้อที่สอง ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง ต้องแต่งประโยคนี้ว่า แม่สอนการบ้าน อ่า คราวนี้เรามาสรุปได้แล้วนะคะว่าประโยคในอาทิตย์นี้หมายความว่าอย่างไร การเรียงคำเอาคำมาเรียงต่อกันให้สื่อความหมายได้รู้เรื่อง อีกทั้งการแต่งประโยคยังต้องบอกให้ได้ว่าใครกำลังทำอะไร เช่น ภาพแรกคุณแม่ตากผ้าใช่ไหมคะ เราก็รู้เลยว่าใครคนนั้นก็คือคุณแม่ทำอะไรเอ่ย ตากผ้าอยู่ อ่า ข้อที่สองคนตรงกลาง พ่อ คุณพ่ออ๋อคุณพ่อเมื่อกี้ภาพนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรคะ พ่อ เล่นกับเด็กๆใช่ไหมคะเราก็รู้ได้เลยว่าใครก็คือคุณพ่อกำลังทำอะไรคะเล่นอยู่กับเด็กๆใช่ไหมคะภาพสุดท้ายคุณแม่ อ่าเมื่อกี้ค่ะคุณแม่สอนการบ้านอ่าเรารู้เลยว่าใครก็คือคุณแม่ทำอะไรคะสอนการบ้านคราวนี้นี่คือความหมายของการแต่งประโยคอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เรารู้ว่าใคร กำลังทำอะไรอยู่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะหยิบสมุดเล่มเดิมขึ้นมาเลยค่ะ ให้เขียนวันที่แล้วก็คำสั่งค่ะจงเรียงคำให้เป็นประโยคอ้าวครูฟ้าจะให้คำมานะคะแล้วให้เด็กๆช่วยครูฟ้าเรียงคำให้เป็นประโยคค่ะ ข้อที่หนึ่งแพ อาถู แพอาถูเด็กๆรู้เรื่องไหมคะ ไม่รู้เรื่องเลยแพ อาถูแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ให้เด็กๆช่วยครูฟ้าเรียงหน่อยค่ะ อาถูแพ ถูกต้องค่ะเมื่อเด็กๆเรียงรู้เรียงได้ถูกต้องแล้วนะคะก็เอาคำว่าอาถูแพมาเขียนหลังแก้วน้ำใบนี้ใบสีเหลืองนี้เลย ข้อที่สองค่ะ มี ตาสีกาแฟ มีตาสีกาแฟ ไม่รู้เรื่องอีกแล้วให้เด็กๆช่วยครูฟ้าเรียงด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ เวลา ดาราดู เวลาดาราดู ข้อที่สี่ค่ะ ฝาชีมีดาวฝาชีมีดาวที่บนฝาชีมีดาวหรือเปล่าไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้เด็กๆต้องช่วยครูฟ้าแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า พี่ป้าฝาบ้านทาสี พี่ป้าฝาบ้านทาสีเอาละค่ะช่วยครูฟ้าเรียงหน่อยมีจำนวนแค่ห้าข้อเท่านั้นนะคะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วบรรทัดสุดท้ายขีดเส้นใต้ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองเลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะหยิบสมุดเล่มเดิมขึ้นมาเลยค่ะ ให้ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้การบ้านการแต่งประโยคไปแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นการบ้านอีกชิ้นหนึ่ง เนื่องจากว่าวันที่ สิบสอง วันพฤหัสที่ สิบสอง สิงหา เป็นวันสำคัญคือวัน แม่แห่งชาติใช่ไหมคะ เด็กๆไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดเรามานะคะ คุณครูฟ้าจะสั่งงานอีกหนึ่งชิ้นก็คือให้เด็กๆทำการ์ดวันแม่นะคะ โดยใช้กระดาษ เอ สี่ พับครึ่ง หรือว่าเด็กๆจะตัดเป็นรูปหัวใจ หรือว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างตาม YouTube ทั่วไปได้เลย ทำเสร็จ ทำการ์ดแล้วก็เขียนอวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ ให้คุณแม่นะคะ ข้างในการ์ดแล้วเอากระดาษการ์ดวันแม่ แปะลงไปในสมุดการบ้านของเรานะคะ เมื่อเปิดเทอมคุณครูฟ้า เมื่อเด็กๆส่งสมุดคุณครูฟ้าจะได้ตรวจแล้วมันก็จะได้ไม่หายไปไหนด้วยค่ะ เอาละค่ะ เพราะฉะนั้นวิชาภาษาไทยวันนี้เด็กๆจะได้การบ้านสองชิ้นนะคะ คือชิ้นที่หนึ่ง เรียงคำให้เป็นประโยค ห้า ข้อในสมุดนะคะ ชิ้นที่สองก็คือให้เด็กๆทำการ์ดวันแม่ ด้วยกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็ติดลงไปในสมุดวิชาภาษาไทยกับกาวเลยนะคะพอถึงเวลาครูฟ้าตรวจสมุดคุณครูฟ้าจะได้เห็นการ์ดอวยพรวันแม่อยู่ในวิการบ้านของเด็กๆด้วยค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้จบไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจทำการบ้านนะคะ ฝึกอ่านหนังสือเยอะๆ จะได้ อ่านหนังสือเก่งค่ะ ขอบคุณค่ะ